ประเทศไทยได้ก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในปี พอศอสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้ให้ความสำคัญในการขับเคลื่อนการเรียนรู้ประชาคมอาเซียนสู่สถานศึกษา โดยเน้นการสร้างความตระหนัก การเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจในการเป็นประชาคมอาเซียน จึงได้มีการจัดกิจกรรมที่หลากหลาย เพื่อส่งเสริมการพัฒนาศักยภาพของผู้เรียน การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ผ่านค่าย เป็นการจัดกิจกรรมที่ต้องการส่งเสริมให้ผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างต่อเนื่อง โดยผ่านกิจกรรมต่างๆ ทั้งนี้เพราะค่ายเป็นวิธีการจัดการเรียนรู้ที่จัดขึ้นในรูปแบบของกิจกรรมการเรียนรู้นอกห้องเรียน เพื่อพัฒนาส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ผ่านการปฏิบัติจริง และเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง นางอารีพวงวรินทร์ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดทุ่งคอกสุวรรณสาธุกิจ อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีกล่าวว่า การเพิ่มศักยภาพในการเรียนรู้ให้นักเรียนอย่างสูงสุด จะเป็นพลังในการขับเคลื่อนการพัฒนานักเรียนสู่ประชาคมอาเซียนในทุกพื้นที่อย่างมีประสิทธิภาพ
ในรายวิชาก็จะมีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เกี่ยวกับประเทศอาเซียนให้กับนักเรียนการเตรียมตัวพร้อมรับการเปิดประเทศสู่ประตูอาเซียนนะคะแล้วก็จะมีกิจกรรม ค่ายกิจกรรมวิชาการอะไรต่างๆแล้วก็จัดกิจกรรมเกี่ยวกับอาเซียนเนี้ยลงไปด้วย
นางอารีกล่าวเพิ่มเติมว่าการสร้างศักยภาพให้แก่นักเรียนเป็นเรื่องสำคัญที่มีผลต่อการเตรียมความพร้อมความเป็นประชาคมอาเซียน การจัดกิจกรรมสามารถจัดได้ทั้งการเรียนการสอนในห้องเรียนและกิจกรรมค่ายเพื่อเตรียมความพร้อมของเด็กไทยในการอยู่ร่วมกับประชากรของประเทศต่างๆในประชาคมอาเซียน
ในเรื่องของอาเซียนที่โรงเรียนก็มีโครงการส่งเสริมในเรื่องของกิจกรรมอาเซียนแต่ในปีนี้ก็เกิดปัญหาอุปสรรคในเรื่องของการที่ว่าต้องงดการทำกิจกรรมที่มารวมกันร่วมกันแผนตรงนี้ก็เลยจะหยุดนิ่งไปแต่ถ้าในช่วงเวลาปกติเนี่ยโรงเรียนก็จะมีสัปดาห์วันอาเซียนที่จะกระตุ้นนักเรียนกระตุ้นความสนใจของนักเรียนนอกจากการจัดการเรียนการสอนในห้องเรียนตามตารางเรียนอยู่แล้ว
ทั้งนี้ค่ายอาเซียนเป็นการเรียนรู้ภายใต้สภาพแวดล้อมที่สร้างสรรค์และมีคุณค่าต่อสมาชิกค่าย โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่ไม่ค่อยมีโอกาสได้มีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่น หรือเรียนรู้เรื่องอาเซียน สิ่งที่สำคัญคือสมาชิกค่ายได้เรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับประชาคมอาเซียนในแง่มุมต่างๆ เรื่องราวเกี่ยวกับอาเซียนในหลากหลายมิติ ได้พูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้หากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า คลี่คลายลง โรงเรียนก็อาจมีโอกาสได้กลับมาจัดกิจกรรมค่ายอาเซียนได้เช่นเดิม สโรชงาสงฆ์ สวทสุพรรณบุรี รายงานค่ะ